คณะกรรมการตรวจสอบมีบทบาทในการสอบทานรายงานทางการเงินอย่างไร กรรมการตรวจสอบมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจทานความถูกต้องของรายงานทางการเงิน กรรมการตรวจสอบจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่จะสามารถวางรากฐานที่จำเป็นสำหรับการออกแบบระบบการควบคุมภายในที่เหมาะสม ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำรายงานทางการเงิน ซึ่งจำเป็นต้องประกอบด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม นอกจากนี้กรรมการตรวจสอบเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเต็มเวลากับบริษัท กรรมการตรวจสอบจำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยเก่งๆเข้ามาช่วยในการทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นทีมตรวจสอบภายในหรือผู้สอบบัญชีที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและแสดงความเห็นต่องบการเงินสำหรับทีมตรวจสอบภายในกรรมการตรวจสอบก็ต้องแน่ใจว่าทีมตรวจสอบภายในเนี่ยมีความอิสระจากฝ่ายจัดการ สามารถกล้าที่จะแสดงความเห็นตั้งข้อสังเกตอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ว่าจะในรูปลักษณะ in-house หรือ outsource หรือว่า co-source ก็ตามนะครับนอกจากนี้กรรมการตรวจสอบก็ยังจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้สอบบัญชี ที่จะเข้ามาตรวจสอบและแสดงความเห็นต่องบการเงิน ซึ่งในการคัดเลือกผู้สอบบัญชี กรรมการตรวจสอบเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าราคา ท่านสามารถติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ที่ห้องเรียนบริษัทจดทะเบียน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย